สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ผมมีเมนูบ้านๆนะเมนูที่ว่าไม่ได้กินมาเมื่อนะครับ เมนูจิ้นย่างหรือจิ้นเสียบจิ้นปิ้งนะครับทางเหนือมันจะห้องนะมันจะเป็นสมัยแต่ก่อนตอนเฮาอันนี้ จะมันจะเป็นจะขายงานกีฬานะครับ งานกีฬาสี งานกีฬาสีงานเอ่อ โรงเรียนอย่างต่างๆนะครับ ผมใจเนื้อวัวนะครับ จิ้นจิ้นนี่ทางเหนือคือวัวนะครับ ใจเนื้อวัวนะครับ ลองมาดูส่วนประกอบส่วนเอ่อส่วนผสมของมันครับนี่ครับ ขาดไปได้เลยเมนูนี้คือ เม็ดผักชีนะครับพริกไทยนะครับพริกไทยป่นนะครับ ซีอิ๊วหวาน ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับซีอิ๊วหวานนะครับซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำนะครับ เอ่อซีอิ๊วขาว น้ำตาล มะพร้าวมะพร้าวน้ำตาลปี๊บแค่นี้นะครับ แล้วก็ใจไม่เสียบย่างไฟอ่อนๆนะครับ จะหอมไปสามบ้านในเมนูนี้เอ่อ ถ้าจะขึ้นทำจิ้นเสียบพวกนี้มันต้องเน้นเนื้อที่ว่าติดไข่ติดมันเบาเอ็นนะติดเอ็นจะเหนียว ติดไข่ติดมันพวกนี้ครับ เอาย่างมามันจะอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ เดี๋ยวเอานี้เอานี้มาตำโคกมาตำอ่า เม็ดผักชี ใส่เยอะก็ยิ่งอร่อยครับ ครับ เมนูบ้านๆใส่ไปเลยครับ ใส่ ใส่ไปเยอะพอประมาณเหมือนกันนะ ถ้ายิ่งเยอะยิ่งหอมครับ มันจะหอมเม็ดผักชี พอพอเดี๋ยวจะตำมาได้มันจะกระเด็นออกครกนะครับใช้เวลาโขลกแป๊บหนึ่งนะครับ ใส่เยอะมันจะโขกอย่างนะ ต้องค่อยๆ ครับตำเก็บละเอียดเขาก็ใส่
ให้มันเป็นบางอัน
หอมขาวตำเลย เดี๋ยวมันจะกระเด็นออก อ่ะตำ
ของนี้มันใส่ก่อน
ใส่กระเทียมลงไปผสมนิดนึงครับ
ที่ไปใช้ข้าวหลามนะตัวแดงตัวดำ
แล้วก็ตักมาใส่เนื้อเขาเลย
ตัวตัวดำตัวนะจ๊ะตัว
ลองมาทำสูตรนี้ดูนะครับย่างนี่หอมเขาก็ย่างขายกันในตลาดเขาก็ใช้สูตรนี้นะครับ
ตัวอย่างก็ ตัวอย่างนะตัวฟักอย่าง
แต่ว่าทุกวันนี้เนื้อมันแพงมันอาจจะทำขายแล้วมันอาจจะไม่ได้กำไรเท่าไหร่นะครับน่าโอเคนะครับ
ตัวโคตรเนี่ยเดี๋ยวไปใส่น้ำตาล
ครับ ถึงเวลาก็
เนี่ยจะมาเอากับตีเข้า
ตักซะเลย
เออเออเออ
ผสมกับเนื้อเขา
เออ
ใช่แต่เอ่อ
เออนี่บอกนี่เมื่อกี้
ถ้ามีรากผักชีก็ได้แต่บ่ใส่ก็ได้ครับเพราะว่ามันจะติดเนื้อครับโซเดียมจะติดเนื้อตักใส่
ที่จามเกี้ย ไทย
จะไปอาบน้ำลุงเวียนเวียน
ตักใส่เลย
มาอาบอาบอาบมันผูกลง
นะ อันน้องขอนั่งนี่เนี่ยอันนี้จะมานั่ง บุกแอบอ่ะ เออนั่งใกล้เขากับบ่ม่วนอ่ะใครแยกก็กิน
ไปม้วนตั้งเลย
อ่ะพอ
บ่ได้อ่ะ นี่แล้ว
โอ๊ตเอาลุงโอ๊ตเอา
ครับสูตรนี้มันต้องมีน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลน้ำตาลทรายนิดนึงนะครับผสมเข้าไปเลย เออ
บ้านหน้าบ้านเนาะ
แล้วก็เติมซีอิ๊วหวาน
เขาที่บ้านเขายังปีนเขาปีนเขาอยู่
หรือว่าซีอิ๊วดำ ลงไปครับ
มันชอบกินข้าวมันปวด
จะใส่เยอะนะเพราะขวดซีอิ๊วหวานหูมันจะโบต้องระวังหน่อย
ไป ร้านยังไม่เปิดเลย
มันจะเอาดำๆหน่อยครับแต่ว่าเวลาซีอิ๊วดำเนี่ยเจอกับเนื้อมันจะใช่เลย เทเทเทเออคลุกเลยทีนี้ เพื่อจะขึ้นมาเข้ากันเขาก็ใส่
เจ้าจวบลาด
ซีอิ๊วขาว ลงไป
พอเตอร์
แค่ซีอิ๊วขาวส่วนหนึ่งครับมาเค็มเกิน จุบครับ
เข้มกินเหล้าวะ จ้ะ
ครับนี่ครับมักไปเลยครับ
มันที่แกะได้ไหมเนี่ย
เป็นกับแกล้มตอนเย็นๆเป็นยังก็ได้คนไปเรื่อยๆครับมักไปเรื่อยๆแล้ว
ฮะ
เอาอ่ะเราอ่ะหูเลยเนาะ
ก็มันสีมันไม่ได้เขาต้องใส่
จักยัง
ใส่สีมัน
ซื้อกันไหว
แถมน้อยหนึ่ง
ว่าหายยังเนาะ
เอาตะกี้นี่
ครับอ่าคนเลยครับ
แล้วก็ถอยรถมาจาก
มักให้เข้ากันแล้วก็
เอาลุงสิเนาะ
ไปนะ
เออเดี๋ยวไป
มาสักสิบนาทีครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเอาไปเสียบแต่ผม
สตางค์กะยาง
นี่
ผมใจงัวน้อยมันมาเหนียว
ไหนก็ประมาณ ตัว
มักปิ้งนะจะหอมนุ่มนะครับ
เออไหน
แค่เลยว่า
เดี๋ยวรอติดตาม ลองไปทำสูตรนี้ดูครับ
หกเจ็ดวันนะ
ครับกวนเลยแล้วก็สุดท้ายลืมใส่พริกไทยป่น
แล้วก็มีอะไรเหรอ
จุ๊บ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 ปาดโถนี่
หลังด้วย
ย่างมานะพี่น้องเอ้ยหอมไปสามบ้านครับ
ไม่ห้องสองแค่เราไปแบกแป้งของสองเส้น
เอามาอย่าง
ครับถึงเวลาเสียบก็
เราเปิดเราเปิดตัง
เอามาเครื่องสักสิบนาทีนะครับก็เสียบไปเลย
เอาซื้อป้าหมื่น
เสียบเพิ่งพอกินแบบ
เดี๋ยวปีนี้ใส่กัน
คนละไม้คนละไม้มันจะพอดี
สื่อสื่อ เขาสื่อเป็นคนแรกอ่ะ
อันนี้ไฟมันเสี่ยงนี่ตากแดดไว้เดียว
แตะกอนนี่เป็นสมัยเป็นออนี่เป็นเอาไปขายงานกีฬาสี
หนอนะมันเดินมาเลย
งานวัดงานอะไรเขาจะ
มีตังค์มากลุงเห็นเขาสื่อไปห้อยแต่โม
สูตรนี่นะครับมักแค่นี้เองครับ โฟกัสให้หน่อยนะ
โอ
เข้ายางเหรอ
เดี๋ยวมันจะไม่ชัด
้ทำมีตังค์นะซื้อไปสาวกัน
ครับ
ห้อยก็ยางเหรอ
ห้อยก็ยังกูเก่ากูเก่าเนี่ย
สูตรเมืองเหนือ
โลด โลดหมดแล้ว
บ่ต้องเอาชิดกันน้ำเดี๋ยวมันจะบสุก
ไม่ตังค์แล้ว
ถ้าเราได้ถ้าเราได้กินด้วยมาอู้แต่นี่นะถ้าเราได้กินเขาก็เลยบอกให้อู้
มาเลยตายพอนะครับเลย
คือเลือกเนื้อที่มันบดติดติดเอ็นนะถ้าติดเอ็นมันก็จะเหนียวนะครับ
พอนะครับ
พ่อรอยว่าตาว่า
แต่ว่าสูตรนี้ว่าปลาชาติ
ตาบอดแล้วพ่อยังมาหันว่ะ
ซื้อมาชิม มันมาเหนียวโอเคอยู่ครับ
ตัวเลยเนาะ
เป็นกำลังเมาเป็นกำลังม่วนกันในช่วงนี้เดี๋ยวผมขอทำกับแก้มรอแป๊บนึง
หันโลมหันที
ครับ นี่แหละประมาณนี้นะ
นี่
เขาตู้
นี่ครับเสียบไปเรื่อยๆเลยครับนะโอเค
พอใช้นี่แล้วอย่าไปเคาะแต่ใช้นี่หมู
ได้แล้วครับเนี่ยครับถึงเวลามักเลยมักเสร็จแล้วก็ปิ้งเลย แต่ว่าต้องทานอ่อนๆไฟอ่อนๆนะ ครับย่างชิดๆเลย สมุนมามาเถอะมันเดี๋ยวย่างสักคำมันจะหอม ย่างนี่ครับเม็ดเอ่อเม็ดผักปอมผักชีเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในเนื้อนี่นะมันจะได้ความหอมครับ ครับสูตรนี้เป็นสูตรทางเหนือกินกันมาตั้งแต่สมัยโอ้ งานกีฬาสีเมื่อกี้อู้กันน่ะเอาร้านว่าจะได้ก็ เสียบเดียวกินกับข้าวอิ่มเลยนะ ครับนี่ครับ รอสักพักนึงครับ นี่ครับปิ้งมาแป๊บเดียวนะมันก็จะเหลืองแล้วก็จะมีผักชีติดเม็ดผักชีนี่เป็นผักป้อมนะติดหอมมากเลยครับ หอมไปสามบ้านแล้วทีนี้นะ ลองมาทำดูครับแต่ว่าเน้นเป็นเนื้อนะหมูหมูเคยทำแล้วครับรสชาติบ่ขึ้นบ่ถึง ต้องเป็นเนื้อนะครับแล้วก็ไฟต้องอ่อนๆนะครับ ย่างมานี่หอม ไปสามบ้านแปดบ้านนะครับ เขาต้องทำเป็นเสียบเนี่ยเวลาไปจะกินกับแค่บาร์บีคิวครับบาร์บีคิวคนเหนือ เวลาจะกินก็
เตี่ยมาถึง
เอาให้ทั้งไม้ไปเลยนะครับ
เตี่ย มันออก
ครับย่างไฟอ่อนๆไปเลยครับ ถ้าได้ชิมแล้วจะ หอม อย่างเม็ดผักชีนี่มันน่าจะมีขายทั่วประเทศอยู่ หมักกับซีอิ๊วดำนะครับ ต้องเป็นเนื้อหน่อยหอมเลยครับน่าลองไปทำดูนะครับเดี๋ยวผมจะชิมมาดูรอมันสุกอีกแป๊บหนึ่ง ไฟอ่อนๆปิ้งนานๆครับเดี๋ยวผมชิมมาดูนะครับ โอ้ยปิ้งไฟอ่อนๆแฟตอาจจะแห้ง ต้องประมาณนี้นะครับปิ้งไฟอ่อนๆนี่ผมใส่เอ่อ โอ้ยมาไหม้นี่กำลังเอ ใส่ใส่ไฟไปที่หลังเพิ่มนี่ครับ
อันทำกลางไงให้
ครับ
เกลียดนะ
แต่มันก็เป็นมันก็แห้งตามไฟนะครับเดี๋ยวชิมได้เลยเดี๋ยวเอาปลาไปชิมนะครับ
มัน
ตะกี้เอาไปจิ้มสองสามไม้ละก่อนที่จะมาจิ้มนี่นะครับนี่
มันเกลียดอย่างไร
ดูเดี๋ยวเอาไปชิมดูครับ ครับของกินบ้านๆมาถึงเวลาชิมโอ้ กูเดี๋ยวปกติผมจะบอกเปิดแฟลชนะแต่ตอนนี้ผมเปิดแฟลชเพราะว่า มันมืดนะครับกินไม่คืน ต้องโฟกัสให้ดูดีๆ ทึบนี่ครับ ถ้ายางมันเม็ดผักชีมันจะติดติดอยู่ในตรงนี้เลยนะครับ มากินข้าว บรรยายกับข้าวก็ นี่หน้ามันแกงแค หอยขม แกงนอไม่สด แกงหางวายเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวน้องเบาคนไปจับป่าตะบา เบากับเคยเคยจิ้มป่ะคนละไม่
เออเอาเอาคนละไม่
ครับจิ้มแล้วเอาที่มันใครไม่ตัวใด เขามันกินกันมันข้ามไม่ข้ามมาคือมันก็อาจจะมีแบบว่า เปิ้นห้องว่าอย่างเอาอีเรื่องมาท้ากินท้ากินต้องอี
ลากเลยคนใหม่ครับลองจิ้มก่อนครับ
ลาก จิ้มพอเลย
เอาครับรู้จักครับจิ้มกับหนุ่มนี่ครับ
นึกว่ามันเหนียวนะมันเหนียว
ครับจิ้มข้าวเหนียวครับ หอมวะ หอมครับหอม
มันก็หอมเม็ดผักชีเนี่ยกัน
หอมวะ
เวลาไปกินมันทอดใจมือเอาเวลาการกินของลักษณะของการกินจิ้นเสียบเนี่ยเออต้องแบบนั้นนะ
เหมือนอยู่วัด
นี่เอองานวัดเงี้ย
เหมือนงานวัด อืม ครับครับ
เกี่ยวก่อนเกี่ยวก่อนอร่อยก่อน
เอาครับจิ้มหนุ่มนะครับ
นุ่มมั้ง
หอม โอเคครับ กรอบนอกนุ่มใน
มันจะหอมกลิ่นของไอ้ผัก เม็ดผักชีเนี่ยนะครับนี่ครับ ลองไปทำลองไปย่างกินดูต้องใส่ซีอิ๊วดำนะครับใส่น้ำตาลน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนั่นก็ได้ถ้ามีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยมักไปเลย อร่อยแน่นอน
ครบรส
ถ้าเป็นกับข้าว
กับข้าวก็สุดยอด
เอาเอาเข้าเอาเข้าตัวเอาเข้าตัว เอาเข้าให้ปั้นเออหมดแล้วกัน
ทั้งปื้น ข้าวขาวอยู่ทั้งปื้นเออ
เออเอาเข้าเข้าอุ่นเข้าใหม่ แล้วก็เอาไม่แหมไม่ มันต้องกินกับข้าวด้วย เออข้าวเหนียวข้าวกำข้าวกำข้าวกำข้าวนึกงา
เข้างาน ข้าวงาด้วยอืมข้าวงาด้วย พยายาม
ข้าวคนเหนือมันจะเป็นเอ่อข้าวเป็นข้าวกำจ้ะกินเลยจึ๊บเอาไปเอาไปแหมไม่ นั่นแหละจัดไปเลย
เป็นคนดีหิวเดือดร้อนนะ
<laughs> หอมนะเอาย่างกินแบบนี้ครับเป็นยังเหลือเยอะครับนี่ครับ อุ้ยกำลังกำลังเหลือเยอะครับเนี่ยเวลาผมถ้าผมเปิดแฟลชผมรู้สึกว่ามันจะ ภาพมันจะวูบวาบวูบวาบไงเขาก็มาต้องเขาก็มาท่องยุดละมาต้องพอดถ่ายทีเลย ครับ กินไปกินข้าวตัว
กับข้าวก็อร่อยกับแกมก็สุดยอด
เกาแก้มกับสุดยอดนะครับ
แกงก็สุดยอดครับ
กินเลยอ่ะ ลองไปทำดูครับเพื่อนๆสูตรนี้ลองไปทำดูนะครับเอ่อ เนื้อย่าง
ต้องอย่างเนื้อย่างสูตรโบราณ
จิ้นปิ้งจิ้นปิ้งสูตรโบราณสูตรเมืองเมืองครับมันต้องมีเม็ดผักชีนะครับนะครับ ครับเพื่อนๆลองไปทำดูเนอะก็ ครับ ตำเม็ดผักชีมันละเอียดเลย ย่างมานี่หอมไปสามบ้านแปดบ้านครับ ถ้าเราทำขายเราจะทำชิ้นเล็กๆแล้วมักอ่าซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำให้มันดำกว่านี้ แล้วก็ไม่เสียบต้องสั้นกว่านี้ ก็ก็จะขายไม้ละห้าบาท ถึงสิบบาท แล้วแต่ปริมาณนะครับ
ไม่นี่
อ่า
ถ้าขายไม่สิบห้าเนาะ โอ้โห
ครับอร่อยมากลองลองมาทำชิมดูครับ
มันกินไงนะนี่นะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับ แล้วก็ มาติดตามผลงานผมทาง YouTube ได้นะครับเอ่อทาง เฟสบุ๊ค นะครับครัวผมจะเอาลิงก์ของ เฟสบุ๊ค ไว้ใต้คลิปเลย ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ ก็วิธีการกดติดตามหรือว่ากด subscribe นะครับ วิธีทำก็คือนี่ครับ สมมุตินะครับนี่ครับกดติดตามตรงนี้นะครับ หรือว่ากดติดตามหรือกด subscribe ครับนี่ครับ นี่ก็คือกดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนหรือมือถือนะครับ สมมติเรากดติดตามเสร็จ ต้องการการแจ้งเตือนจากลุงเด่น ทุกครั้งที่ที่ผมโพสต์คลิปลงนะครับ เราก็จะกด ตัวระฆังตรงนี้ครับตึ๊ด กดนี้นะครับ นี่ครับ พอกดนี่เสร็จ เขาจะถามว่าคุณจะรับการแจ้งเตือนจากทุกครั้งไหมแล้วก็กด มันกดมันกดรับแจ้งเตือนนะครับ พอผมเอาคลิปลงเสร็จเอ่อ มันก็จะไปดังในมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับนี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ